ไม่ถึงเช้าซะด้วย เสียจุดทางเลย
บักเหลิม มึงแต่งตัวสีฟ้าวไปไส
เอา ก็ไปโรงพยาบาลตัวแม่
สิไปเฮ็ดอีหยังโรงบาล
อ๋อก็ไปฉีดวัคซีนเห็นดีจะมาฟังข่าวฟังข่าวสันบอกเขาฉีดกันแจกเต็มบึ้มบึ้มอยู่
มึงสิไปหาหม่องตายสันติ
ห่วย เจ้าเป็นหยังคือบอกสั่นไปฉีดวัคซีนซื่อ
เอ้าบ่เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวติเขาตายอยู่มื้อนั้นก็บ่แม่นญ้อนฉีดยาวัคซีนนั่นติเว้าหยังก็ฟังแหน่
โอ้เจ้าอย่าเว้าไร้สาระหลายปานผู้เฒ่าเลย ฮู้ได้จั่งใดว่าเขาตายญ้อนวัคซีน ข้อยว่ามันตายญ้อนโรคประจำตัวเจ้าของหั่นล่ะ จั่งใดก็ต้องไปฉีดละแม่มื้อนี้บ่ฉีดแล้วอยู่บ่ได้อีหลีข้อยบอกไว้ส่ำนี้โลด โลกเราทุกมื้อนี้ยังเป็นไปทั่วทีปอยู่
มึงหยุด
ห่วยแม่
บอกมึงแล้วแม่นบ่ว่าบ่ให้ไปฉีดบ่ให้ไปฉีดมึงก็มาฟังแหน่
โอ้ยซ้ำไปฉีดวัคซีนเจ้าก็เป็นไปทั่วเนาะแม่เนาะ ข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อ ฟังดีๆ ถ้าเรามีวัคซีนในตัวนี่ คันเราติดโควิดขึ้นมานี่ มันก็ยังรักษาได้เชื้อมันนี่มันบ่เข้าไปทำลายปอดเรา แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้านี่ บ่มีวัคซีนในตัวนี่คือจั่งเจ้านี่เห็นบ่ เวลาเจ้าติดโควิดขึ้นมานี่ เชื้อนี่มันเอาไปทำลายปอดเจ้า คันรักษาบ่ได้เจ้าก็ตายถิ้มซื่อๆล่ะ ข้อยนี่อยากให้เจ้าไปฉีดได้ฮู้บ่ คนหมดบ้านเขาก็ไปฉีดกันหมดแล้วก็มีแต่เจ้านี่แหละ จักสิย้านอิหยัง คันเจ้าเป็นหยังมานี่ ข้อยสิอยู่นำผู้ใด เจ้าก็บ่ฟังความข้อยแหน่ นี่ข้อยก็ไปฉีดมาแล้วนี่ก็บ่เป็นหยัง คันเจ้ายังอยู่นำข้อยโดนโดนน่ะเจ้าก็ไปฉีด มันบ่เป็นหยังดอกอย่าสะเบิ่งแต่ข่าวหลาย
เริ่ม
เออ
ไป
ไปไส
พาแม่ไปฉีดวัคซีนแหน่
เอ้า มื้อวานยังย้านอยู่บ่กล้าไปฉีดนี่คิดจั่งใดยังไปฉีด ฮะ เจ้าย้านแม่นบ่ข้อยเว้าเมื่อวานน่ะ แม่นบ่
แม่เป็นหยังไปจั่งซี้กับไผ
เด้ โอ้ย ยามส่วนนี่เล่นโตคัก